เสวนาวิชาการสืบค้นวิเคราะห์ บันทึกมรดกธรรมในพระพุทธศาสนากับสังคมที่ก้าวไปในหัวข้อ ความเหมือนความต่างของนิกายในพุทธศาสนา ทำไมพระพุทธศาสนาถึงแตกเป็นหลายนิกายคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็โดยภาพรวมเนี่ยนะครับก็ถ้าเรานึกถึงสมัยตั้งแต่อดีตนะครับสมัยพุทธกาลจนทั้งถึงปัจจุบันเนี่ยประวัติศาสตร์ก็ค่อนข้างได้ยาวนานมากนะครับแล้วก็การถ่ายทอดคำสอนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของมุขปาฐะนะครับคือการเล่าต่อให้กันฟังนะครับหรือการถ่ายทอดมาในรูปแบบของเอกสารนะครับในรูปแบบต่างๆเนี่ยก็แน่นอนว่า ด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับแล้วก็บวกกับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประวัติศาสตร์ที่ยาวนานตัวนี้นะครับหลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ยนะครับก็มีการตีความนะครับ แนวความคิดนะครับในเรื่องของวิธีการปฏิบัตินะครับแล้วก็พระธรรมวินัยนะครับที่แตกต่างนะครับทำให้ตัวนี้ก็เป็นที่มานะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระพุทธศาสนาของเรานะครับถึงแม้ว่าโดยภาพรวมอาจจะมีเป้าหมายเดียวกันนะครับคือการเข้าสู่นักมรรคผลนิพพานนะครับในรูปแบบของการยึดถือนะครับ หลักการตามพระธรรมวินัยหรือวิธีปฏิบัติก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปนะครับในเรื่องของรูปแบบนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลังจากพระพุทธเจ้าท่านได้ปรินิพพานไปแล้วนะครับก็มีความพยายามนะครับที่จะรวบรวมคำสอนนะครับในการสังคายนาครั้งต่างๆนะครับเช่นในครั้งที่1นะครับก็มีพระอรหันต์500 รูปนะครับได้มีการจัดนะครับสังคายนาครั้งที่1ขึ้นนะครับในการจัดสังคายนาครั้งที่1ตรงนี้เนี่ยก็มีความพยายามที่จะรวบรวมคำสอนนะครับโดยที่ก็จะฟังนะครับเนื้อหานะครับจากพระอานนท์เป็นหลักนะครับแต่ว่าบังเอิญมีประโยคนึงนะครับที่ทำให้เป็นที่มาของความแตกต่างทางความคิดก็คือว่าพระอานนท์ท่านได้พูดประโยคนึงประมาณว่าสิกขาบทเล็กๆน้อยๆบางอย่างที่ไม่จำเป็นเนี่ยสามารถที่จะละทิ้งได้หรือตัดออกได้บ้างซึ่งตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ตีความได้ยากว่าอะไรคือสิกขาบทเล็กๆน้อยๆนะครับยังไงก็ตามเนี่ยในการสังคายนาครั้งที่1นะครับก็ยังคงมตินะครับให้พยายามที่จะคงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพระธรรมวินัยที่สำคัญนะครับเอาไว้นะครับแต่ก็แน่นอนนะครับหลังจากการสังคายนาไปแล้วครั้งที่1ก็มี พระสงฆ์นะครับจำนวนมากที่ไม่ได้เข้าร่วมนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของความอาจจะไม่พอใจนะครับทำให้นำไปสู่การสังคายนาครั้งที่2นะครับในการสังคายนาครั้งที่2เนี่ยก็จะมีการแตกความคิดนะครับทำให้มีการแตกออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะยึดถือตามแนวปฏิบัติเดิมนะครับและซึ่งต่อมานะครับมีการใช้คำว่าเถรวาทแทนชื่อกลุ่มนะครับคำจำกัดความตัวนี้เป็นคำที่ มีพัฒนาการขึ้นมาภายหลังส่วนในกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่พอสมควรนะครับก็คิดว่าหลักปฏิบัติหลายอย่างนะครับยกเว้นนะครับปาราชิก4ประการสังฆาทิเศษนะครับมีสิกขาบทหลายๆอย่างเนี่ยที่สามารถที่จะละได้เพราะว่าไม่ใช่ประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับการปฏิบัติเป็นเรื่องที่สำคัญกว่านะครับ กลุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งภายหลังเนี่ยก็มีการแตกกระจายออกเป็นทั้งหมด 18 ถึง 20 กลุ่มนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ เราอาจจะใช้คำว่ากลุ่มมหาสังคิกะนะครับในการอ้างถึงกลุ่มจำนวนมากนะครับซึ่งภายหลังเนี่ยก็ มีการแตกแยกเป็นกลุ่มนะครับเถรวาทนะครับแล้วก็กลุ่มมหาสังคิกะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วหลังจากนั้นพุทธศาสนาก็ กลุ่มมหาสังคิกะก็ค่อยๆที่จะมีพัฒนาการเกิดขึ้นนะครับนำไปสู่การก่อตั้งนะครับนิกายมหายานนะครับในช่วงเวลาถัดมาครับ
หลังจากแยกตัวเป็นนิกายมหายานแล้ว นิกายมหายานมีแนวคิดและการปฏิบัติที่แตกต่างจากนิกายเถรวาทอย่างไรคะ
หลังจากที่มีการแตกนิกายเป็น พุทธศาสนาเถรวาทและพุทธศาสนามหายานนะครับก็คำว่าเถรวาทนะครับก็คือคำสั่งสอนของพระเถระก็คือการที่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติตามกลุ่มนี้ก็พยายามที่จะยึดถือนะครับพระธรรมวินัยนะครับอะไรต่างๆที่มีการสังคายนากันไว้ตั้งแต่ครั้งที่1นะครับไว้เป็นแบบฉบับแล้วก็เป็นหลักสำคัญนะครับในการดำเนินชีวิตส่วนพุทธศาสนามหายานนะครับเกิดขึ้นนะครับจากการที่กลุ่มมหาสังคิกะนะครับที่แตกเป็นหลายนิกายย่อยๆเนี่ยมารวมตัวกันนะครับ ซึ่งก็การปฏิบัติบางอย่างที่เป็นสิกขาบทเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นการตัดไปนะครับยังไงก็ตามกลุ่มมหายานเนี่ยนะครับก็ตามชื่อเลยนะครับคำว่ามหายานนะครับก็คือยานหรือพาหนะนะครับขนาดใหญ่ที่จะขนนะครับสรรพสัตว์จากโลกียะสู่โลกุตระก็คือความพยายามที่จะช่วยเหลือนะครับสรรพสัตว์ทั้งหมดนะครับอย่างเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าสรรพสัตว์ทั้งหมดคนทุกคนเนี่ยมีพุทธภาวะอยู่ภายในนะครับก็มหายานก็มีความเชื่อว่าอยากที่จะช่วยนะครับทุกคนให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จึงเป็นที่มาของแนวคิด เรื่องของโพธิสัตว์ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นในพุทธศาสนาเถรวาทตอนที่เราปฏิบัติเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเรามีการ ตรึกระลึกนึกถึงพระพุทธคุณนะครับเพราะว่าถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ การตรึกระลึกนึกถึงพระพุทธคุณเนี่ยทำให้ เป็นกุศโลบายทั้งในเรื่องของการทำให้ทำสมาธิทำให้จิตใจบริสุทธิ์เป็นที่มาของบุญกุศลแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยจะเลือกเส้นทางที่จะเดินตามแนวทางของพระพุทธเจ้าในเส้นทางของพุทธศาสนามหายานนะครับ นอกจากการให้ความสำคัญกับการตรึกระลึกพระพุทธคุณแล้วเนี่ยนะครับยังให้ความสำคัญกับการนึกถึงคุณของพระโพธิสัตว์ด้วยเพราะเชื่อว่าพระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะครับเป็นสื่อกลางในการที่จะสื่อสารธรรมะนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับระหว่างพระพุทธเจ้าที่ท่านอาจจะปรินิพพานไปแล้วนะครับกับสรรพสัตว์หรือคนทั้งหมดนะครับที่ ยังอยู่บนโลกนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทของพระโพธิสัตว์จึงมีความสำคัญมากในการที่จะสื่อสารนะครับสั่งสอนแล้วก็ช่วยเหลือคนจำนวนมากในพุทธศาสนามหายานนะครับการที่นะครับผู้ปฏิบัตินะครับได้นึกถึงคุณของพระโพธิสัตว์ได้มีการสวดบทระลึกถึงคุณของท่านได้มีการนึกถึงท่านก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญที่จะทำให้การปฏิบัติมีความก้าวหน้านะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเรานึกถึงนะครับพระอมิตตพุทธเจ้านะครับ บ่อยๆนะครับก็จะเป็นที่มาของการที่ผู้ปฏิบัติมีโอกาสที่จะเข้าถึงนะครับดินแดนที่เรียกว่าสุขาวดีนะครับซึ่งเป็นพุทธเกษตรแห่งหนึ่งอาจจะผมจะขยายความคำว่าพุทธเกษตรอีกครั้งหนึ่งสำหรับแนวคิดที่สำคัญของมหายานก็แน่นอนนะครับความพยายามที่จะช่วยเหลือทุกคนนะครับทำให้มองว่าการบรรลุธรรมเนี่ยการบรรลุมรรคผลนิพพานนะครับแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับประเภทที่1ก็คือเราใช้คำว่าสาวกยาน คือความพยายามของแต่ละคนที่จะพยายามปฏิบัตินะครับเพื่อให้บรรลุอรหัตผลนะครับโดยที่บางคนอาจจะฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับจนกระทั่งสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ซึ่งทางพุทธศาสนามหายานก็มองว่าอันนี้เป็นเส้นทางที่แคบเพราะว่าการบรรลุธรรมจะบรรลุเพียงแค่คนเดียวไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นนะครับอันที่สองนะครับคือปัจเจกพุทธญาณนะครับคือการเลือกเส้นทางนะครับที่จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตนั่นก็หมายถึงว่าการสร้างบารมีสร้างบุญไปนะครับเพื่อให้อนาคตนะครับสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ด้วยตัวเองได้นะครับแต่ว่าทางพุทธศาสนามหายานก็มองว่าตัวนี้ก็เป็นเส้นทางที่แคบเช่นเดียวกันเพราะว่าแม้ว่าจะบรรลุธรรมได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับเส้นทางที่3ที่เป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับของทางพุทธศาสนามหายานนะครับคือโพธิสัตวยานหรือโพธิสัตว์ญาณก็คือการพยายามที่จะเป็นพระโพธิสัตว์นะครับเพื่อที่จะบรรลุธรรมนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือแล้วก็ ขนสรรพสัตว์นะครับ จำนวนมากเนี่ยไปได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเป้าหมายของการนับถือพระพุทธศาสนามหายานนะครับการที่จะเป็นพระโพธิสัตวยานได้เนี่ยตรงนี้นะครับตามความเชื่อของมหายานนะครับวันนี้ผมก็จะมาเน้นในเรื่องของพุทธศาสนามหายานเพราะว่าผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายๆท่านก็คงมีความรู้เรื่องของพุทธศาสนาเถรวาทกันมากพอสมควรและเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องพุทธศาสนามหายานเป็นหลักนะครับจะได้ดูว่าแล้วแตกต่างจากสิ่งที่พวกเราได้รู้และเข้าใจมายังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับพุทธศาสนามหายานนะครับ เรื่องสำคัญเลยเนี่ยก็คือคำสอนในเรื่องของตรีกายก็คือกายของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็น3กายด้วยกันนะครับกายแรกเรียกว่าธรรมกายนะครับกายที่2เรียกว่าสัมโภคกายนะครับกายที่3เรียกว่านิรมานกายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าในพุทธศาสนาเถรวาทมีการแบ่งกายแบบนี้ไหมจริงๆแล้วมีนะครับในพุทธศาสนาเถรวาทมีการแบ่งกายเป็น2กายด้วยกันคือคำว่าธรรมกายและรูปกายนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นคำที่ค้นพบในพระไตรปิฎกนะครับสำหรับคำว่าธรรมกายนะครับแน่นอนนะครับในความหมายก็คือกายแห่งธรรมนะครับกายที่สมบูรณ์นะครับกายที่ประกอบไปด้วยความสมบูรณ์สูงสุดนะครับ ส่วนคำว่ารูปกายเนี่ยนะครับก็คือเป็นกายเนื้อหรือว่าเป็นกายมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นตอนเราพูดถึงพระพุทธเจ้านะครับท่านก็จะประกอบด้วยทั้งธรรมกายนะครับซึ่งมีความสมบูรณ์พร้อมนะครับไม่ว่าจะเรื่องของทั้งพระปัญญาธิคุณพระกรุณาธิคุณนะครับแล้วก็พระบริสุทธิคุณนะครับแล้วก็รูปกายนะครับที่เป็นกายเนื้อของท่านนะครับ สำหรับพุทธศาสนามหายานนะครับมีการแบ่งกายเป็น3แบบนะครับก็คือคำว่าธรรมกายนะครับซึ่งธรรมกายตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นกายที่มีความสมบูรณ์พร้อม นะครับแล้วก็เป็นกายแห่งธรรมะนะครับเป็นกายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยองค์ความรู้เต็มไปด้วยปัญญานะครับกรุณาแล้วก็ความบริสุทธิ์นะครับ นี่ก็เป็นกายสูงสุดนะครับแล้วก็เชื่อว่าธรรมกายเนี่ยนะครับเป็นกายสูงสุดแล้วก็เป็นของพระพุทธเจ้านะครับสำหรับกายที่2นะครับก็คือสัมโภคกายของพุทธศาสนามหายานนะครับเชื่อว่า พระพุทธเจ้านะครับแต่ละพระองค์จะมาอยู่ในรูปของสัมโภคกายที่มีกายเป็นลักษณะที่เป็นกายทิพย์นะครับเพราะว่าในกายนี้นะครับก็จะเป็นกายที่พระพุทธเจ้าสามารถที่จะรับรู้ถึงการที่ ผู้ปฏิบัตินะครับเช่นจะสวดมนต์นึกถึงพระพุทธคุณอะไรต่างๆนะครับก็จะสามารถที่จะรับรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าที่ท่านปรินิพพานไปแล้วท่านไม่ได้หายไปเลยนะครับแต่ว่าท่านก็จะอยู่ในรูปแบบของสัมโภคกายนะครับที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยสามารถที่จะตรึกระลึกนึกถึงนะครับแล้วก็ สวดมนต์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็บูชาแล้วก็สามารถที่จะทำให้พระพุทธเจ้าในรูปแบบของสัมโภคกายเนี่ยนะครับท่านได้รับรู้ได้ แล้วพระโพธิสัตว์ที่เป็นสื่อกลางที่เป็นตัวแทนต่างๆนะครับก็สามารถที่จะสื่อสารนะครับในการที่จะเรียนรู้ธรรมะนะครับ กับพระพุทธเจ้าได้ตอนที่พระพุทธเจ้าท่านอยู่ในกายที่เป็นสัมโภคกายนะครับ แล้วก็กายสุดท้ายนะครับก็คือ นิรมานกายนะครับก็คือกายที่เนรมิตขึ้นมาในรูปแบบที่เป็นกายมนุษย์นะครับของพระพุทธเจ้านะครับอันนี้ก็เป็นกายทั้ง3กายนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับตอนที่เราเข้าไปในวัดนะครับของพุทธศาสนามหายานนะครับบางครั้งเราก็จะเห็นพระพุทธรูปทั้งหมด3องค์ด้วยกันเป็นสื่อกลางนะครับที่จะสื่อความหมายนะครับแทนถึงกายทั้ง3ไม่ว่าจะเป็นธรรมกายสัมโภคกายแล้วก็นิรมานกายนะครับ
มีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องพุทธเกษตรคะ
ครับของทางพุทธศาสนามหายานเนี่ยจริงๆแล้วก็แบ่งออกเป็นหลายประเภทด้วยกันนะครับเช่นพระอาทิตตพุทธเจ้านะครับซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธเจ้า ที่เป็นต้นกำเนิดนะครับของพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์ในพระพุทธศาสตร์ทั้งหมดซึ่งพระอาทิตตพุทธเจ้าตัวนี้ก็จะมีกายที่เป็นรูปแบบของธรรมกายนะครับซึ่งก็จะถือว่าเป็นกายหรือสภาวะที่สูงที่สุดนะครับซึ่งพระอาทิตตพุทธเจ้าเนี่ยฌานของท่านเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่มานะครับของการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระโพธิสัตว์นะครับต่างๆในนิกายมหายานซึ่งตรงนี้ ในพุทธศาสนามหายานก็มีความเชื่อนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่อันกว้างใหญ่เนี่ยนะครับก็มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับซึ่งในพุทธศาสนามหายานใช้คำว่าพุทธเกษตรนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามีหลายโลกนะครับมีหลายพื้นที่และในแต่ละพื้นที่หรือในแต่ละโลกก็จะมีพระพุทธเจ้านะครับที่ดูแลอยู่มีพระโพธิสัตว์อยู่นะครับในแต่ละพื้นที่ในแต่ละโลกนะครับตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าพุทธเกษตรนะงั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แตกต่างจากความเชื่อของพุทธศาสนาเถรวาทที่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับในแต่ละช่วงเวลาจะนะครับอุบัติขึ้นเพียงแค่พระองค์เดียวนะครับแต่ของทางพุทธศาสนามหายานนะครับ ไม่ได้มีแนวคิดแบบนั้นนะครับแต่มีความเชื่อว่า มีพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่หลายพื้นที่นะครับหลายพุทธเกษตรนะครับแล้วก็คอยดูแลนะครับแต่ละพุทธเกษตรอยู่นะครับในเวลาเดียวกันนะครับจริงๆแล้วแนวคิดมหายานก็มีค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเช่นในเรื่องของความเชื่อเรื่องของพระโพธิสัตว์นะครับแม้แต่ว่าพระเมตยะพุทธเจ้าที่พุทธศาสนาเถรวาทเชื่อว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่5สำหรับพุทธศาสนามหายานเองเนี่ยก็เชื่อว่าท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์นะครับซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ที่ดุสิตบุรีกำลังรอเวลานะครับที่จะลงมาเกิดอยู่เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติบางคนก็พยายามที่จะ ตึกระลึกนึกถึงนะครับคุณของพระโพธิสัตว์คือพระเมตยพุทธเจ้าด้วยความหวังว่าในอนาคตก็จะได้มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมตามท่านนะครับแล้วก็เดินตามเส้นทางตามที่ท่านเดินทางไปนะครับแล้วก็จริงๆก็ยังมีพระโพธิสัตว์อยู่อีกหลายพระองค์นะครับที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงทั้งหมดในวันนี้นะครับ
แล้วพุทธศาสนามหายานเองมีหลายนิกายย่อยไหมคะ
จริงๆแล้วการใช้คำว่าพุทธศาสนามหายานนะครับก็คือเป็นการพูดถึงภาพรวมนะครับของความเชื่อต่างๆเช่นเรื่องของแนวคิดเรื่องพระโพธิสัตว์แนวคิดเรื่องของตรีกายแนวคิดในเรื่องของ ตรียานในภาพรวมหรือภาพรวมของการที่แต่ละคนนะครับจะพยายามที่จะตั้งโพธิจิตนะครับเพื่อที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ในอนาคตก็คือเป็นภาพรวมเหมือนกันนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็จะมีความหลากหลายในเรื่องของแนวคิดแล้วก็วิธีปฏิบัติเหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับก็จะมีแนวคิด มัธยามิกะนะครับซึ่งเป็นแนวคิดที่เน้นในเรื่องของสุญญตานะครับความว่างนะครับสุญญตาในที่นี้ก็คือว่าแนวคิดนี้นะครับก็เชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงแล้วก็ ความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่มีอยู่จริงเนี่ย ก็เป็นสุญญตานะครับก็ไม่ใช่เรื่องจริงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทางสายกลางเนี่ยก็คือทางสายกลางที่มองเห็นว่าความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีอยู่จริงเนี่ยก็เป็นเรื่องไม่จริงและความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอยู่จริงนะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่จริงเช่นเดียวกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นทางสายกลางระหว่าง2ทางเลือกนะครับก็เป็นแนวคิดที่อาจจะ เป็นแนวคิดไปในเชิงตรรกะหรือในเชิงปรัชญานิดนึงนะครับก็อาจจะเป็นแนวคิดที่อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ สำหรับแนวคิดที่2นะครับคือแนวคิดโยคาจารย์นะครับสำหรับแนวคิดตรงนี้ก็จะเน้นนะครับในเรื่องของจิตนะครับ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกิดจากการประมวลผลการรับรู้ของจิตเท่านั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความคิดความเข้าใจ อะไรต่างๆเนี่ยเกิดจากการที่จิตเราไปประมวลผลทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าสสารจะมีอยู่จริงหรือสสารไม่มีอยู่จริงเกิดจากจิตปรุงแต่งแล้วก็ประมวลผลมาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับนิกายโยคาจารย์ก็จะให้ความสำคัญกับจิตมากที่สุดนะครับ แล้วก็สำหรับแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งที่สำคัญนะครับคือแนวคิดตถาคตคัพภะนะครับ ก็เป็นแนวคิดที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับมีพระพุทธเจ้าหรือว่ามีพุทธภาวะเนี่ยอยู่ในท้องอยู่แล้วนะครับเมื่อเราปฏิบัติเข้าไปเราก็จะเห็นนะครับสรรพสัตว์ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับมีพุทธภาวะหรือว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่จริงนะครับอยู่ที่กลางท้องของเรานี่แหละนะครับอันนี้ก็เป็น ความเชื่อของแนวคิดนี้นะครับ
นอกจากมหายานแล้วมีนิกายอื่นอีกไหมคะ
ครับก็จะมีนิกายที่ชื่อว่าพุทธศาสนาวัชรยานนะครับหรือบางครั้งเราจะใช้คำว่า พุทธแบบตันตระซึ่งแนวคิดพุทธศาสนาวัชรยานตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็มีความคล้ายกับพุทธศาสนามหายานมากนะครับแล้วก็มีพัฒนาการมาจากพุทธศาสนามหายานในหลายๆเรื่องมีความเชื่อเรื่องพระโพธิสัตว์นะครับ มีความเชื่อนะครับเรื่องของพระอาทิตย์พุทธเจ้านะครับที่เป็นต้นกำเนิดของพระพุทธเจ้าทั้งหมดแล้วก็ความพยายามที่จะ ตั้งโพธิจิตเพื่อที่จะเป็นพระโพธิสัตว์นะครับแล้วก็ในเรื่องของตรีกายนะครับตรียานอะไรต่างๆก็จะเป็นแนวคิดที่มีรากฐานมาจากพุทธศาสนามหายานนะครับทีนี้ก็ได้รับอิทธิพลมาจากทาง ฮินดูตันตระนะครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ในเชิงการเมืองเนี่ยมีวิวัฒนาการในความพยายามที่จะนะครับเผยแผ่ให้ชนะศาสนาฮินดูในยุคนั้นด้วยนะครับก็มีการ รับแนวคิดมาส่วนหนึ่งแล้วก็มีการประยุกต์รูปแบบในการเผยแผ่ธรรมะนะครับในช่วงนั้นซึ่งพุทธศาสนาวัชรยานตรงนี้นะครับก็จะเป็นพุทธศาสนาที่มีลักษณะที่จะเน้นในเรื่องของพุทธคุณเหมือนกันนะครับเน้นในเรื่องของการ สวดมนต์นะครับและเพื่อที่จะนึกถึงนะครับพระพุทธคุณแล้วก็นึกถึงพระคุณของพระโพธิสัตว์เช่นเดียวกันแล้วก็จะเน้นในการปฏิบัติตามอาจารย์ที่สอนนะครับคำว่าตันตระเนี่ยนะครับ ความหมายก็คือความพยายามที่จะสืบต่อตามแนวทางของสายปฏิบัตินะครับที่เรียนรู้มานะครับตามแนวปฏิบัติของอาจารย์ที่สอนมาโดยที่คำสอนนั้นเนี่ยจะเป็นคำสอนที่เป็นคำสอนพิเศษนะครับที่มีลักษณะเฉพาะตัวมีลักษณะที่ลึกลับจะไม่เหมือนกับคำสอนมหายานทั่วไปเป็นการสืบต่อคำสอนจากรุ่นของอาจารย์ถึงลูกศิษย์แล้วก็มีความต่อเนื่องในเรื่องของการปฏิบัติทางจิตนะครับนี่ก็เป็น ที่มาของการใช้คำว่าตันตระนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพุทธศาสนาในรูปแบบแบบนี้เนี่ยนอกจากจะมีความคล้ายพุทธศาสนาแบบมหายานเนี่ยในการปฏิบัติจริงนะครับก็จะพยายามที่จะเน้นการปฏิบัติตามรูปแบบของพระอาจารย์ที่สอนตามสายปฏิบัติต่างๆนั้นนะครับจริงๆเราก็จะมีการแตกออกเป็นอีกหลายนิกายย่อยนะครับเช่นนิกายนิงมาปะนะครับแล้วก็อีกหลายนิกายนะครับโอเคครับก็สำหรับหัวข้อที่พูดคุยกันวันนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีเนื้อหาเยอะเลยนะครับแต่เนื่องด้วยเวลาที่จำกัดนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตที่จะจบนะครับการพูดคุยในวันนี้นะครับยังไงก็ตามเดี๋ยวมีโอกาสนะครับเราคงได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดนะครับในรายการถัดๆไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ